วันนี้จะพามานวดข้าวแบบโบราณกันนะครับ ก็ไม่คิดว่ายุคนี้เราจะได้มานวดข้าวแบบโบราณกันอีกครั้ง เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราเคยนวดข้าวแบบนี้นะครับ ก็ประมาณ 20 ปีก่อนนู่นเลยนะครับ ตั้งแต่ตายายเรายังอยู่นะครับ ยังไม่เสีย ตอนนั้นแกพาทำนาแล้วก็พานวดข้าวแบบโบราณแบบนี้ แล้วก็ยังไถนาด้วยควายอยู่นะครับ แล้วก็การนวดแบบนี้จะเป็นการเอาไม้สองท่อนมาผูกปลายไม้เข้าด้วยกัน แล้วก็ใส่กระนับเข้าไปสัก 3-4 กระนับ ที่ภาษาไทยก็แปลว่าฟ่อนข้าว ที่เวลาเกี่ยวข้าวเราก็จะมัดเป็นมัดๆนะครับ แล้วก็ฟาดจนเม็ดข้าวหลุดออกจากรวงนะครับ เสร็จแล้วคลายออกแล้วก็ทำการตีเกลียวอีกครั้งหนึ่ง การตีเกลียวก็จะคือการตีข้าวซ้ำด้วยไม้เปล่า เพื่อให้ข้าวที่ยังติดอยู่ในรวงข้าวนะครับหลุดออก อันนี้ถือว่าตียากนะครับ กว่าเม็ดข้าวจะหลุดออก เพราะว่าเป็นข้าวที่เพิ่งเกี่ยวมาใหม่ๆ ต้นข้าวกับเม็ดข้าวยังสดอยู่นะครับ ทำให้เม็ดข้าวนี้ก็ติดอยู่กับรวงข้าวแน่นนะครับ โดยตามปกติแล้วเขาจะตากข้าวนะครับ ไว้บนนาประมาณ 3-4 วันให้ข้าวแห้ง พอข้าวแห้งก็เอาข้าวมานวดนะครับ แบบนั้นจะทำให้เม็ดข้าวร่วงง่ายนะครับ ของเราจะเป็นการเกี่ยวเสร็จแล้วก็เอามานวดเลยนะครับ นวดเสร็จแล้วก็เอาข้าวเปลือกไปตากอีกทีเพื่อให้เม็ดข้าวแห้ง นานๆได้มีโอกาสได้กลับมาทำแบบนี้อีกทีก็สนุกเหมือนกันนะครับ ถึงว่าจะเหนื่อยแต่ก็สนุกนะครับ แล้วก็กรรมวิธีนวดข้าวแบบโบราณแบบนี้ก็ไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆนะครับ แม้แต่ในแถวสุรินทร์บ้านผมเองก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวแบบรถเกี่ยว ซึ่งจะได้ข้าวเปลือกมาสำเร็จเลย